วันนี้วันดีไว้เอาของไปฝากเพื่อนหน่อยว่ะคิดถึงเพื่อนเว้ย ของไปฝากเพื่อนด้วยเฮ้ยเพื่อนรักเรามีของมาฝากนายว่ะ
อะไรวะ
นี่ไงเพื่อน
ทะเล
ไหนหยิบให้หน่อยดิหยิบออยดูหน่อยดิอันเดียวอันเดียวอันเดียว แหมของฝากครับผม
ให้เหรอ
ให้ครับผม
โอ้รถน้ำหวานเจี๊ยบ
ของฝากครับผม มีของมาฝากครับผม เอาให้เอาไว้กินไง หยิบให้หน่อย
ติดคอนเทนต์มากไอ้สัตว์
เอาไปเผื่อซาร่าจะยิงเข้า
ไอ้แดกลดความอ้วนอยู่ไอ้เหี้ย
บัง ให้
36 36เหลืออะไรนะเสร็จแล้วใช่ป่ะ
โดนปล่อยทิ้งไอ้เหี้ยค่าตัวไม่เท่าไหร่เอง
เฮ้ยอย่าเด็กลิเวอร์พูลจะถือ